นี่ครับมาลงงานแล้ว จอดนานเดี๋ยวสนิมมันกิน สระเก่าอีกแล้วครับจิ้มดูก่อนเด้อพี่มิม โอ้ลงได้หรือเปล่าโอ้ยดินทรายซะนี่ ดินทรายดินทราย สวนมะพร้าวที่เดิม ยอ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 ย ต้องหลีกไกลๆนะครับ พี่มิมแกจะลงไปข้างล่างวะ โอ้ จะลงไปข้างล่างครับ จิ้มดูแล้ว ปลอดภัยดี อุ้ยหน้าดินสวยเลย ดินสวยจัดเลย ใครอยากได้ก็อย่ารอช้านะครับ <laughs> จอดมานานแล้ว เราก็ต้อง จวดกันสักหน่อยครับวันนี้ น่าจะไปเอาข้างล่างก่อนลงได้ไหมเนี่ยเหมือนดินมันชื้นๆแต่ดินทรายไม่น่ามีปัญหาครับ จิ้มดูก่อน มันยังเปียกๆชื้นๆอยู่เลย ฝนเพิ่งหายไปประมาณ สามสี่ วันครับ รถยังไม่ล้างเลยอะจระบีเต็มเลย เดี๋ยวรอบนี้แหละเรากลับไปก็จะล้างรถ สักหน่อยครับให้มันดูสะอาดสะอาดหน่อย มันรถ ไม่ได้ล้างมัน ดูไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่ครับพี่น้อง มิมล้อเหล็กเขาจัดเองเลยนะ เอ้าบอกลืม <laughs> ช่องลืม โอ้ ตั้งซื้อช่องได้เท่นะวะ <laughs> มาตรฐานเลยวะ YouTube เหรอ YouTube เหรอ อ๋อเพจเพจลืม <laughs> อย่าอย่าลืมไปติดตามบอกสิงห์น้อยด้วยนะครับ ช่องลืมเป็นวะ ฮะ ใส่หนู มีอยู่บ่
กินแน่นี่มัน มาป้าละมั้ง ผมไม่ได้ขวเลย
แบบนี้กูต้องเอินมึงฮะ
ไอ้ผมแรงอยู่แล้ว
<laughs> แบบนี้กูต้องเอินมึงยังไงนี่ลืมบ่
ลืม
อ๋อลืมมาแล้วครับเดี๋ยว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
<laughs> ลืม <laughs> ลืมบอกแล้วนะ มาตรฐานจัดเลยวะ อันนี้ลูกพี่เห็นไหมครับ ตลอดเลยมันวันนี้
รถ
โอ้ยหนีมาพ้นดอกกูว่าแล้ว มึงหนีมาพ้นดอก
โอ้
โอ้
สบายสบาย
มาฐาน
<laughs> เยี่ยม
<laughs>
โอ้อยู่ถึงโขกปะนี่ย่านโลกมันจะวางได้เลยเว้ย
จากเลย มันสาเก่าเนาะ แห้งไม่แล้วหรอวะ <laughs> ปักสิงมันมาสำบาย
บ่นี่นะมันมันมันเป็นโขกเลยที่มันนี่มันเป็นปูดเป็นเป็นสูงเป็นแบบว่าไงคือภูเขาเลย
แม่นบ่
เออ
เออมันอยู่ทั้งโน้นเนาะ
เนี่ย
ออกเพิ่นนะเดี๋ยวเพิ่นหัวแตกแล้วมึงฮะ มาแล้ว
บ้านเดียวไม่เองบอก
ออกนะ
ดึงเผาวะ
มีอึงบ่
ไม่เลย
เอาไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ